สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกับเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวที่กำลังจะโยกย้าย ซึ่งก็คือดาวศุกร์แล้วก็พระเกตดาวเกตนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน ขึ้น สิบสี่ ข้ามเดือน สิบสอง โยกย้ายจากราศีกันค่ะ เข้าสู่ราศีตุลเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที ซึ่งมีผลนะคะกับชาวราศีมูเอ่อชาวราศีมีนอยู่ในภพมรณะคำว่ามรณะหมายถึงเหมือนกับว่าเรื่องสุขภาพ เพราะช่วงนี้นะ ชาวราศีมีนกลับมาดูแลเรื่องสุขภาพค่ะนะคะ ก็คืออะไรที่เขาเรียกอะไรนะเหมือนกับบันทอนนะคะ เรื่องสุขภาพเรื่องสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะวันท่านบอกว่าให้กลับมาดูแลพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการพักผ่อนการออกกำลังกาย ถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ไปออกกำลังกายบ้างนะคะ รีแลกซ์บ้างนะคะ เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะในตัวคุณเองคุณเหมือนกับว่าเออเป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างจริงจัง เป็นคนที่เหมือนว่าทำอะไรฉันต้องทำให้เสร็จ ซึ่งมันเป็นระยะเวลายาวนานชาวราศีมีน จะทำให้สุขภาพของตัวคุณเองเนี่ยมันถดถอยลงมานะคะมันท่านบอกว่ายังไงเนี่ยลองจัดเวลานะคะเขาเรียกว่านาฬิกาชีวิตนะคะชาวราศีมีนนะคะ จะได้มีผลกระทบจากดาวศุกร์น้อยหน่อยนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์แล้วก็พระพุธเนี่ยยังร่วมด้วยนะพระพระอาทิตย์พระอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพของในภพของอรินะคะ เพราะฉะนั้นก็คือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องระบบสายตานะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องเลือดเลือดด้วยนะคะ แล้วก็พระพระเอ่อดาวพุธเนี่ยอยู่ในภพของคู่ครองก็คือให้ระวังเอ่อคู่ครองอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยก็คือเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ยังไงนะคะ ทั้งคู่เลยนะ ทั้งคู่ของคนที่มีคู่นะ ชวนกันไปออกกำลังกายหรือว่ากลับมาดูแลว่าเอเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหมือนกับไปเอ่อภูมิปัญญาโอเค ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ในการที่จะเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรเกี่ยวกับเรื่องการกินตามธาตุอย่างเงี้ยค่ะนะคะ จะโอเคขึ้นนะ ซึ่งดาวศุกร์อย่างที่บอกว่ามาอยู่ในภพของท้องด้วยนะคะ อยู่ในเอ่อเหมือนกับช่องท้องเรื่องอาหารการกินหรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าสำคัญพิเศษด้วยนะคะเอ่อช่วงนี้อาจจะต้องเลือกกินพิเศษค่ะ ก็คืองดกินเค็มกินหวานกินมันกินอะไรที่เป็นเหมือนกับว่าธรรมชาติธรรมชาติถ้าเป็นไปได้นะคะ ชาวราศีมีน ช่วงนี้อยากจะให้กินคลีนนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นการกินเจ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นอะไรที่เหมือนกับท่านจัดสรรนะคะ ในร่างกายเรานี่แหละจัดสรรว่าเออเราต้องกินแบบนี้แบบนี้นะเราถึงจะโอเคขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการงานของคุณโอเคค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องสุขเรื่องการหลับนอนนะคะ เพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อย สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นก็คือณตอนนี้อะไรก็แล้วแต่ที่ที่เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะ อยากให้ชาวราศีมีนเนี่ยดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษพิเศษคู่ของคุณด้วยนะคะ เพราะอันนั้นคือดาวพุธเนี่ยที่มาร่วมกับดาวศุกร์พระอาทิตย์ที่มาร่วมกับดาวศุกร์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างมีอะไรที่เป็นกำลังกำลังค่อนข้างแรงนะคะหนึ่งสายตาสองการพักผ่อนนะคะสามก็คือการกิน นะถามว่ากินแล้วมีความสุขใช่ไหมใช่แต่พอหลังจากที่กินแล้วมีความสุขล่ะหลังจากนั้นเราต้องมารับผิดชอบไม่รู้อะไรบ้างอย่างที่บอกว่ากินหวานอยากกินของหวานอยากกินน้ำอัดลมอย่างเงี้ยค่ะพอเรากินเข้าไปเนี่ยผลมันมันระยะยาวมากนะกินมันเหมือนกันโหเราอยากกินของทอดอยากกินเฟรนช์ฟรายอะไรประมาณเนี้ยแต่กินเข้าไปแล้วมันสะสมนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าคนที่อายุกลางๆเอ่อวัยกลางคนก็ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าวัยปลายๆล่ะนะเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะให้ท่านเนี่ยดูแลเป็นพิเศษนะคะใส่ใจเป็นพิเศษนะก็ขอจบคำทำนายของดาวศุกร์ที่จะย้ายของชาวราศีมีนนะคะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะคะเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ